กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยเนาะกับพ่อกับสองสลาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องพ่อกันมื้อนี้ก็มาบ่ทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ กับ สบายดี เฉพาะแล้วจึงมองหาบ่เห็นอยู่ดินโถ มาพี่เนาะก็ดีใจนำ อย่างน้อยก็ เฮามาบ่ทันกับหมู่คู่หลายคนก็มาเต็มอยู่เฮาก็ดีใจแล้วเนาะ
ก็เสียใจอยู่บ่เห็นนั่น <laughs> สาวอ่อน
ท่านนี้ก็สิได้กลับแหละ
บ่เฮาก็ถ่ายย่อเสาเจ้าก็ได้ซะเดี๋ยวเฮาสิไปหับขวัญเจ้าเอง
แต่หลายๆเด้อ
เลย
สิได้กลับแล้วก่อนบัดนี้นะ
ขี้ดื้อ เอ้าบ่ได้แม่นไห้
เพราะว่าให้สร้างเพิ่นอนามัยฐานทางนั้นเฮา
โดย เออเห็นเราอยู่เห็นอยู่
โดยมื้อนี้ก็มาแสดงความยินดีกับน้องเพิ่นนั่นเลย โดยกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เดินทางปลอดภัย เมื่อไรบ่ยาย
โดยเมื่อผมเมื่อเบิ่งท่านอันนี้
อ่ะสบายดีสาวละไง สบายดีสาวละน้อยนี่ค่ะ สบายดีน้องทง
แต่หน่อยสิไปน้ำก้นดอก
สบายดีเด้อสาวแสง
โดยสบายดี
มาบ่ทัน
เดมาทันกินผ้าข้าวทันผ้าข้าวแห้งโซกแห้งลาบแห้งแห้งมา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 
เฮาว่าเอาเพิ่งไปได้โทรศัพท์สีดัง อ่ะสบายดีเด้อมาทุกคน สบายดีเด้อทั้งน่ะ เจ็ด <laughs> โดย สบายดีเด้อในตูบมา ป้าสมาชิกหลายอีหลีเนาะ โดย ย่อเสาเรียบร้อยพ่อพี่น้องเอ้ย โดยเนาะพ่อพี่น้องใส่เออซาจับกล้องให้
บ่มาใกล้ ออกไปออกไปบ่มาใกล้ ไปไปไปเห็นยังเห็นยัง มาหลายคน
อย่ามาใกล้นี้ยืนอยู่หม่องเก่า
<laughs> ยันมันโง่ยังวะ
แย่เป็นงูเห่าหลายคน มามา
ไปไป
น้องมาขึ้นท้อง
มามา
ก็หน่วยนั่นแหละ
ท้องมาพี่ท้อง
นักเติบเลย
2 3
อย่าพลาดเด้อ
สองสาม
ยับเขายับเขา
น้องมาเตี้ยๆนะ
ยับเข้าลูกเจ้า
มาไหนไหนบิดมือนี่ไหน
ใครที่เขาปเตะนี่เฮานี่ เขาเตะเรื่อยนี่ จากสติง ยังเจ็บอยู่นี่ ໂອ້ ໜັກເນາະເສົາເນາະ.
ໜັກນຳເສົານະ 15.
ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກທ່ານເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງນ້ອງທົງຄົນສູ້ຊີວິດເດີ. ມື້ນີ້ສາວແສງກໍເປັນຄົນຕັ້ງກ້ອງໃຫ້ເພິ່ນ.
ເອົາຫຼຽນໃສ່ແຫຼະ.
ເອົາໃສ່ແລ້ວ.
ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ.
ໃຫ້ອາສາຖືກ້ອງໃຫ້. ສະບາຍດີເດີຍາຍ. ເປັນໃດ ດີໃຈບໍ່?
ດີໃຈຢູ່.
ດີໃຈຢູ່.
ດີໃຈຫຼາຍໆ.
ແຫຼະໄປໃສຊະ?
ໄປວຽກ.
ທີ່ຈິງມື້ນີ້ບໍ່ສົມຄວນໄປເດ້ ມື້ນີ້ມື້ສຳຄັນ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ແປງ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຊັກ.
ຕັ້ງພວກຄົນຫຼາຍ.
ໜຶ່ງ ສອງ.
ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ຫຼ້າໃຫຍ່ບໍ່ຊ່ວຍບໍ່? ຫຼ້າອ້ວນເຮັດແລ້ວ.
ເຂົາເກົາຫົວແລ້ວ. ບໍ່ໄດ້ຕຽມຫຍັງງັດມາດີ. ໃຫ້ມາເຕະບາດແຜຫາມື້ກີ້ນີ້.
ຍັງຂຶ້ນເຫຼັກຕະປູອະ.
ບໍ່ ເຮົາຖອຍຫຼັງພໍດີໄປຖືກແຂ້ວຈັກຕິງ. ເດ້ ມັນບໍ່ແມ່ນຂອງເຈົ້າ ຂອງເຮົາເອງ. ບໍ່ແຫຼະ.
ຍົກຂຶ້ນແລ້ວ ແລ້ວເພິ່ນຈັ່ງຊິມາປັບ. ມາເນັ່ງເຊືອກອີກບາດໜຶ່ງຕິ.
ອໍ ໜັກ
ເນັ່ງເຊືອກ ຈັບສາກຈັບຫຍັງຄັກແນ່.
ນີ້ກໍໃຫ້ນ້ອງລາຕີຈັບກ້ອງໃຫ້ ພາກນຳກໍໄດ້ເດີນ້ອງລາຕີ.
ປາກບໍ່ຕິ.
ຈັບ ຈັບລີລໍຈັບແບບບໍ່ປາກບໍ່ຕິງເລີຍ.
ເມືອແລ້ວແມ່ເຖົ້າ ເມືອແລ້ວບໍ່? ໂດຍ.
ຢ່າພາກວ່າເລີຍແມ່ເຖົ້າມາຍໍໃສ່ກັນ.
ຢ້ານມັນຂຶ້ນໂພດທາງຢູ່ຊອຍ.
ແມ່ເຖົ້າຈະບໍ່ມີແຮງຍ່າງເລີຍ ລາວຍໍຊ່ອຍ.
ເຮົາຫຍອກລາວຊື່ໆ ໃຫ້ລາວມາຍໍຊ່ອຍກໍພໍດີລະ.
ເງິນ ເງິນ ເງິນ.
ເອົາແມ່.
ອໍ ໃຊ່ ໃຊ່ ໃຊ່
ນີ້
ໂອ້ ແມ່ນບໍ່ນີ້ ຄືບໍ່ໄປໃຫຍ່ກວ່ານີ້ໃສ່.
ໃບລະ 1000 ບາດເລີຍ. ນ້ອງຈັບໄປເບິ່ງຄລິບ.
ມີຫຍັງ?
ຈັບ ຂອງໄອ້ຫຼ້າ ຂອງໄອ້ຫຼ້າ ໄປເບິ່ງຄລິບ.
ເປັນໃດຄົນສວຍ?
ຂອບຄຸນຄ່ະ.
ຂອບຄຸນຄ່ະ. ເອົາມາເງິນໜຶ່ງຄ່າຍ້ອງ.
ເດ້.
ປ້າ ອີຫຼ້າເກັ່ງນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອີຫຼ້າຍໍຄົນດຽວໄດ້ເສົານີ້.
ຍໍຜູ້ດຽວເລີຍ. ເຈົ້າຊິຢຽບຕີນກັນໄດ
ຮະ?
ເຈົ້າຊິຢຽບຕີນກັນເມື່ອກີ້ນີ້.
ອ່ະ ຝາກກ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຝາກອີກແລ້ວ.
ເບິ່ງຄລິບກ່ອນ.
ເອົາ ໂອເຄ.
น่าก็ได้ 6 นาทีพี่น้องเอ้ย
ไป มาเอาตัวนี้มานี่ เร็ว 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 เร็ว
มาละ
เข้ามา เข้ามา
ยัง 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 บ่ได้ ยังบ่ได้ มา มา มา
เข้าบ้าน
ปั๊บ บ่เห็นหุ่ง บ่เปิดไฟค่ะ
โอ้ย ยังว่า ยังว่า
โอ้ย มาเหลื่อมตาน่ะ
นอนหากะตื่นได้ ตื่นแล้วก็มาแล้วนี่ <laughs> เลยบ่เห็นหุ่ง
เลยลืมเมื่อ
ยังมืดอยู่
ยังมืด
ยังมืดอยู่
มันแม่นข่อยเปิดบ่ เจ้าเปิดกล้องเดี๋ยวนี้
แล้วแหละ มา มา
โอ้ย ไป ข้าวอยากแล้วค่ะ
เราก็ไปวางอื่นได้ปะ มาไว้
ขึ้นมาแล้วนี่
ขาดเฮาแล้วบ่ขึ้นมานี่
บ่ขึ้นได้
โอเค แป๊บหนึ่ง
<laughs> อันนี้ก็เมาแต่ตลกอะไรนี่ก็ได้
เอาหันกล้องมากัน
มา มา
หนึ่ง สอง สาม
ยับเข้า ยับเข้า
ยับเข้า เพราะว่าสูงเลย
ธรรมดาผู้หนึ่งเหยียบเอาไม้ค้ำอยู่ข้างหลังนี่นะ เขาจะยกขึ้นแล้วเอา
นักแข่งเลยนะ
ไว้นะ ด้านปลาย
ผู้เตี้ยๆ มันได้อยู่ มาว่าเป็นบักสูงเลย
คนสูงอยู่ได้อยู่
สูงกว่าหมู่เลย
ธรรมดามันแล้ว แล้วก็ยืนเหยียบไป
เว้านำแน่
เอากะเจ้าแล้วเว้าเนาะ
เอาเจ้าถือ
นะ
จักว่า เออ มันก็เล็กก็ให้ล่ะ ถือกล้องให้ล่ะ สลา สลาค่ะ ย่อเสา บ่ไปสิ
น้อยก็
อาจารย์จะจับมาเปิดกล้องกันแล้วผมแล้วก็ภาพไปพอ
บ่เห็นชั่วหนังมันยังมีภาคเลยจ้ะ
หนังยังมีภาคบ่
บ่ภาคก็เลือกปากกึ่ง
อันนี้เราให้เบิ่งแล้วแบบว่า ภาพมันบรรยาย
ภาคมันบรรยายเนาะ
ตอนนี้เฮาก็ยกเสาแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็อยากให้ทาง
ยังกี่เสาเนาะมัน ขนาดแรกมันเลยบอก
ให้เดี๋ยวว่าง คุดเนี่ยคุ้มน่ะยังบ่พอ
ป้ายังบ่พอนะคุ้ม เบิ่ง 9 นาที เดี๋ยวพาไปอยู่สา เนาะ คุ้มนี้เลิกกว่าเพื่อนเลย ໂດຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສາວຫຼ້າຊິໄປຍໍເສົາກ່ອນ.
ຄິດກ່ອນມັນ.
ເຮົາເບິ່ງ ເຮົາເຕ້ຍ ເຮົາຢູ່ທາງລົງພີ້.
ໂອເຄເນາະ ພີ່ນ້ອງ ດຽວຍໍອີກເສົາໜຶ່ງກ່ອນ.
ເຮີ້ຍ
ໄປ ໄວ້ກ່ອນ. ຍົກກ່ອນບາດໜຶ່ງລຸງ.
ຍັງ.
ມາ ອັນນີ້ກໍໄດ້ດອກ ມາ.
ຖ່າຍຮູບ.
ໄປ ໄປ ຫຍັບເຂົ້າ ຫຍັບເຂົ້າ ສົມບັດ ຫຍັບເຂົ້າ ຫຍັບເຂົ້າທາງໜ້າແລ້ວ ໄປ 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 ເຈົ້າໄປ ບໍ່ ເຈົ້າໄປ ໄປກ່ອນ ເຈົ້າຫຍັບເຂົ້າໃນ ອຽງຢູ່ແລ້ວ ອຽງໄປທາງໃນ ຫຍັບເຂົ້າ ເຈົ້າຫຍັບເຂົ້າ ອອກລະ ອອກ ອອກ ເຈົ້າ ອອກ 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 ຜູ້ຍິງອອກກ່ອນ.
ແຮງໜັກ ຂາດສອງຄົນເດ້ ຂາດໂຕ.
ໂອເຄເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກ້ອງກໍຈັກມືດຈັກມົວແດ່ຈັກໜ້ອຍ ຈັກເປັນຈັ່ງໃດຫຼາຍ.
ເກືອບດີບໍ່ຂັບໄປຫົວທາງພຸ້ນ.
ເອົາ ສະບາຍດີເຈົ້າລະບໍ່ນະ?
ຂ້ອຍສະບາຍແລ້ວ. ມາເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຍໍເສົາ.
ໄປ ໄປ ຍໍເສົາ.
ມາ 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 ພ້ອມກັນເດີ ພ້ອມກັນເດີ.
ພໍແລ້ວ
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໄປ ໄປ ຫຍັບເຂົ້າ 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 ສົມບັດ ຫຍັບເຂົ້າ.
ເຫຼັກສະແລງມາແດ່
ເຫຼັກສະແລງແດ່.
ໝູນ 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 ເຈົ້າກໍດັນໄປນຳ.
ດຽວ ດຽວ ຊີວິດໄດ້ຄວາມໝາຍ ໝູນ ໝູນໄປພີ້ ໝູນພີ້ກໍໄດ້ ທີ່ແງ່ທາງໝູນໃຫ້ ເອົາ ທີ່ແງ່ທາງໝູນເຈົ້າ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໜຶ່ງ ສອງ ໂຍກ ໂຍກ ພີ່ມາງັດທາງພີ້ເຈົ້າ ພີ່ງັດທາງພີ້ ມາງັດທາງນີ້ຮະ.
ມາເດີ ຢ່າໄປໃກ້ເດີ ຂຶ້ນມາຢູ່ຕູບ
ເຫັນຍໍເລີຍລະຕິ.
ເຂົາກໍປິ່ນມາ ມັນກໍຖືກແຕ່
ຂຶ້ນມາພີ້ໄວ້ ຂຶ້ນຕູບໄວ້
ຕອກໄວ້ຄ້ຳ. ໜັກແຮງ. ງ່າຍເດີ.
ເອົາ ກໍຢູ່ຊອຍເຂົາຢູ່.
ມີນ້ຳເຢັນໆມາສູ່ຊ່າງກິນເນາະ ນ້ຳເອັມຫຼອກເອັມຮ້ອຍ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີເອີຍລະ.
ຢາກນ້ຳເຢັນໆເດ້ເນາະ.
ສະບາຍດີນ້ອງທົງ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີທາງນັ້ນນະ.
ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ ມັນຢ່າງນີ້.
ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ ຢ່າງນີ້.
ສະບາຍເລີຍ ເອົານະ ສະບາຍດີ. ໂອ້ ຄົນ ມາຊິເວົ້າເນາະ.
ຢ່າພາດເດີ ຢ່າພາດເດີ.
ບໍ່ໄດ້ຫົວເດີ ມັນກະທົບຫຼາຍຄົນເດີ.
ນ້ອງຫຼ້າມາຢູ່ພາກພີ້.
ຍົກຂຶ້ນມາແລ້ວບໍ່ເທມັນກໍໄມ່
ເດີ ເດີ ເດີ.
ເອົາ ເອົາ
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ເອົາມາສາມຄົນຢູ່ ສາມຄົນຢູ່ ປາມາເທເດີ.
ໄມ່ ສາມຄົນຢູ່.
ຄົນຜູ້ໃດວ່າໃຜຊິຢູ່ ປາພໍດີເລີຍ.
ເຂົາຄຶ່ງເດ້ ຄຶ່ງໄດ້ ກັນຫຼາຍຄົນແລ້ວມັນ
ຫຼາຍຄົນແລ້ວ
ຄຶ່
ແມ່ນ້ອງໂຊກຈັບກ້ອງໃຫ້ ຈັບກໍເບິ່ງນີ້ໄດ້ ນ້ອງໂຊກຈັບ ຈັບລະລະ ໄປຈັບໝ່ອງນີ້ມັນຊິສັ່ນ.
ເບິ່ງແລ້ວຈ້າ.
ຍັງຢູ່ສາມເສົາເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ປ່ອຍຫຼັງເຈົ້າ ປ່ອຍຫຼັງ ໃຫ້ລາວເຂົ້າ.
ພາແມ່ນ້ອງທົງມາແມ່ ຊ່ວຍແມ່.
ຊ່ອຍຢູ່. ອ່ະ ເອົ້າ ຄົນຈັບກ້ອງ ຂ້ອຍຫາມາ ຄົນຈັບກ້ອງຫາຍ ຂ້ອຍເລີຍວ່າ ເອົ້າ.
ເຫັນຢູ່ບໍ່ນ້ອງລາຕີ ກ້ອງເບິ່ງໃຫ້ນີ້.
ຍົກອອກນອກພຸ້ນ ເປັນອີຫຍັງຫົວ
ລານ້ອຍ ລານ້ອຍ ມາແມ່ ນ້ອຍ
ມາພີ້ລູກ ເພິ່ນຊິຍົກເສົາຫັ້ນນະ ເຈົ້າກໍທຳເມື່ອຍແລ້ວເນາະ.
ໄປ ໄປ ເຂົ້າໄດ້ ໄປຕຳ
ຜູ້ໃດຕຳເຂົ້າໃນ ຜູ້ ໄອ້ສົມບັດໄລ່ມາທາງນີ້ແຫຼະ ມັນຈະຖືສົມບັດເຈົ້າຜູ້ສູງ ກັບອັນນີ້ ຖືກ ເພິ່ນວ່າຜູ້ອັນສູງເລີຍ ຜູ້ໃດຕຳ.
ມາ ເຂົ້າມາບັດນີ້.
ມາ ຢ່າເຂົ້າບໍ່ໄດ້ ເຂົາເຈັບ ຕ່ຳໂພດ.
ເດີ ນັບເດີ ນັບເດີ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໄປ ເຂົ້າໄປ ເຂົ້າໄປ ໄປ ໄປ.
ຍັງສອງເສົາ.
ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວ ໃກ້ຊິແລ້ວ.
ຫ້ອງກະກວ້າງເນາະ ຫ້ອງກະກວ້າງຄັກອີ່ຫຼີ ທັງກວ້າງທັງອັນນັ້ນ
ຍັງສອງເສົາ. ນີ້ບອກແມ່ເດັກນ້ອຍ ຊຸບເປີຢາກຍໍຖອຍບໍ່?
ຈົນວ່າເສຢຽບ ໄປຍໍໄປ ຈົນວ່າເສຢຽບຂາຫັກກະຕິ.
7 ຄູນ 9
ຈັກໜ້ອຍເພິ່ນວ່າ ຫ້ວຍ
7 ຄູນ 9.
ປິດກ່ອນບໍ່? ປິດກ່ອນບໍ່?
ໂອ້ຍ ລູກກົວມາ ລູກກົວນະ ລູກ.
ບໍ່ໄຫວເດ້ ກ້ອງມັນມີແຕ່ນະ ບໍ່ເປັນຄົນຫຼອກ.
ໄປນັ່ງຢູ່ນັ້ນໄປ ນັ່ງຢູ່ກົດຫີນ.
กันนี่แหละ ปั่นใช่
กันละเนี่ยนะเก่า
ยังไปแล้ว
ทอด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 
ยกข้างเดียวอ้าว
หนึ่งสอง ยับเข้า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  สามคนสามคนสามคนสาม
เอา
ยังเช้าหนึ่งเลยพี่น้อง
เอา
อยากกระเด็น มันบ่ได้มันบ่หลอกบ่ได้
778899
โอ้ยบ่เป็นได้
ไปปลดเนี่ย778899 เหยียบนอกก็ เหยียบนี่นะวะ เจ้าเรียนนะ
มามา
นี่เช้าสุดท้ายเลยนะ เช้าสุดท้ายเลยพี่น้อง
หนึ่งสอง เดี๋ยวมันเตะเสาขับนะ
เอาใส่ถุงยางหอยเอา
เตะจังหวะ เสาสุดท้ายเนาะ เมื่อแห้งกับเสาสุดท้ายเลย
ย้อนเสาสุดท้ายแล้วมันจะหมด
ใส่บุลอง ใส่บุลองเสา
นี่จะเปิดออกไปซื้อตำเลย
ได้ยกเสาเอกขึ้นไว้เทิง
อันจะเปิดไปซื้อตำแล้วได้นะ
มามา ขึ้นขึ้น
อย่ามาผิด
ใครมีแห้งใส่กระทุ่มนะเด้อเสานี่เด้อ
เช้านี่แหละแห้ง
เอาบอกให้ทุ่ม
ไปใช้เลย น้องทงเด้มาเมื่อไรบ่
อยู่นี่เด้
หนึ่ง สอง สາມ คนหนักค่ะ ยับเข่าลูก ยับเข่าเจ้า ยับเข่า ยับเข่า
ตัดไปเด้อ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย คันบ่ซั่นมันบ่เบาเด้อ
โดยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง
มืองามเนาะ
มืองามยังมือบาดเลยติ
บ่งามแล้วเขาก็โตนี่
โดยกะครบหมด 3 6 9 12 เสาเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะครบเป็นที่เรียบร้อย
เป๊ปซี่เด้อ กินเป๊ปซี่เด้อ
โดยเนาะ กะขอบใจสาวตุ๊กจับกล้องให้ โดย
เงินได้บ่
เอาบ่นี่ เจ้าเสียจักบาท ตอบแม่
เนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเงินได้บ่
นี่เด้ เอาจักบาทยังว่า
บ่แม่นเงินอันนั้น
โดย เนาะ พ่อแม่พี่น้อง สลากก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ พ่อแม่พี่น้อง
ต่อเอิงตึงเลยเนาะ
โดยหลังจากที่ว่าย่อเรียบร้อยแล้วก็ สลาก็สิได้ไปหาน้องโมต่อ ชวนเพิ่นไปเฮ็ดหั้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยแต่ก่อนสิเมือก็พักผ่อนก่อนจักหน่อย จั่งไป สีห่มจั่งไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยก็ อันหลายๆ คนก็ถามสลาว่า อันติดต่อสลาได้แนวใดเนาะ ก็ช่องทางติดต่อของสลาก็ มันก็มีสลาอยู่ในหน้าช่องยูทูบเลยพ่อแม่พี่น้อง ชื่อเฟซก็ชื่อสลาคนสู้ชีวิตคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย ส่วนวอทแอปก็มีไลน์อยู่พ่อแม่พี่น้อง วอทแอปก็มีอันคิวอาร์โค้ดอยู่เนาะ โดย จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้สลาแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ติชมคอมเมนต์ ถ้าว่าอยากช่วยเหลือทางน้องทง หรือว่าทางสาวโม ทางไผๆ ก็สามารถติดต่อทางน้องทง ทางสลาได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าทางสาวแสงนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดย
นำเด้อ
สลาก็สิได้ อัน ของน้องทงนี่ได้หยังแหละสาวแสง
ฮะ
ยังได้หยังแหน่แหละนี่ฮะ
ในงบ 50,000 ก็คือเฮาสิได้เสาแล้วก็เทคานเนาะ แล้วก็สิไปเถิงตัดหลังคา
โดย
แต่ว่าบ่แน่ใจว่ามันสิพอบ่
โดยก็เบิ่งๆ ก่อนเนาะ
โดย เพราะว่างบแม่เพิ่นให้มา 50,000
โดย
แต่ว่าเฮาเฮ็ดไปนี่ก็นายช่างเพิ่น 20,000 20,000 เสานี่ก็หมื่นละ
ขอบคุณทีมงานนี่เด้อ
โดย
น้องทง
เนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณทีมงาน
ขอบคุณนายแน่นะครับ
จิตอาสาเนาะ
โดย
หมดทุกผู้ทุกคนที่ว่ามาช่วยอันน้องแหล่ในมื้อนี้เนาะเจ้าของเพิ่นก็บ่อยู่
โดย
มีแต่คนอื่นมาเฮ็ดให้
โดย
เพิ่นไปการเนาะ
ການກໍສຳຄັນເນາະ ຍົກເສົາກໍສຳຄັນ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍຂາດຫຼາຍມື້ແລ້ວ ເພິ່ນຈະໃຫ້ໂອກາດເນາະ.
ມີແມ່ເພິ່ນ ໃຫ້ແມ່ເພິ່ນເປັນຕົວແທນ. ໂດຍ.
ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍສາລະກໍຊິໄດ້
ໂດຍ.
ມີຫຍັງຢາກຊ່ອຍກໍຕິດຕໍ່ມາໄດ້ເດີ.
ໂດຍ.
ຜ່ານທາງໃດກໍໄດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຜ່ານທາງຊ່ອງທາງໃດກໍໄດ້ເນາະ ຖ້າວ່າຢາກຊ່ວຍທາງນ້ອງເພິ່ນອີ່ຫຼີກໍໄດ້.
ໂດຍ. ອັນນີ້ກໍຝາກທາງເຈົ້າ ຖ້າວ່າໃຜຢາກຊ່ອຍທາງສາວໂມກໍຜ່ານມາທາງສາວແສງກໍໄດ້ເດີ.
ໂດຍ ໄດ້.
ຕົ້ນເພິ່ນຄືກັນເນາະ. ໂດຍ.
ໂດຍ.
ສາລະກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບແລ້ວ ຫຼາຍນາທີແລ້ວ.
<laughs> ຄືກັນ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີໝົດທຸກຄົນ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີເດີ ບ່າວຈະມາ.
ບໍ່ສະບາຍປານໃດ ມັນໜາວເດນີ້.
ໜາວບໍ່?
ເຫື່ອໄຫຼໄຂ່ຍ້ອຍ.
ທາງນັ້ນໜາວ.
ໂດຍ.
ແຮງແລ້ວບໍ່? ແຮງ ສະບາຍດີ.
ໂດຍເນາະ ສາລະກໍຊິຂໍຈົບຄລິບ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ທີ່ເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ສາລະແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ໂດຍທີ່ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ. ຂໍຢູ່ດີມີແຮງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ໂດຍ.